เราไปไหนดีเรามี3คนเองเหรอ
อีกแล้ว
ที่เดิมไหม
กินกินขนมมือมันจับเมาส์ไม่ถนัดเลยลื่นปื๊ด
เฮ้ยมันอาจจะยิงลื่นขึ้นก็ได้นะ
<laughs>
งั้นผมเอาน้ำมันพืชทาตรงแผ่นรองเมาส์ได้ป่ะ
ไม่ได้ลื่นเกินเลยนะ เดี๋ยวดึงปืนมายิงตาตุ่มดิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องยิงหัวต้องยิงตัวขึ้นไป
<laughs> เอ้าถ้ามันลื่นไปงั้นเราก็ยิงตั้งแต่ตีนเนี่ยเดี๋ยวมันลั่นเข้าไปหัวเอง
ไม่ได้ดิเพราะมันลื่นเกินไงมันจะไม่ลงตัวไงมันจะตีนแล้วมันจะยิงลงพื้นแทนไง
งั้นก็น้ำมันเครื่องก็ได้เหนื่อยหน่อย
ต้องเลือกอย่างนะเอา W เท่าไหร่ 10 20 30 40
W40 ลื่นจัด W40 นี่เนืดๆเลยอะ
นี่ขอแนะนำเลย
60เหรอ
น้ำมันครอบจักรวาล โซเน็ก
เอาอีกแล้วตัวไหนอีกแล้ว ไอ้เหี้ยฉีดได้ทุกอย่างอะ
ใช่
WD-40 ได้กว่า
W40 ด้วยน้ำมันครอบจักรวาลเลยพี่เรียกมันทำได้ทุกอย่างเลยนะ
ถ้าผมเทียบนะระหว่างโซแนกกับ W40 ผมชอบ W40 มากกว่าว่ะ
ไอ้โซเน็กจุดไฟติดด้วยนะเวลาพ่น
ชอบ
เดี๋ยว
<laughs>
เราจะเอามาใช้งานหรือเปล่าวะเนี่ย
อืมทำระเบิด
แล้วเกี่ยวอะไรจุดไฟติดวะ
โอ้ยดีนะไม่เลือกไปเมืองใหญ่ตรงที่เดียมาร์กดูดิข้างบนอีกแล้ว
ตำแหน่งเดิมเลย
ทีเดียวเป๊ะเลย
ซ้ายว่างเลยซ้ายว่างไปซ้ายวะ
ลงแม่งตรงเนี้ย ได้ดีกว่า
อ้าว
น้ำผมอยู่บนนี้อะ
เอาผมไปที่มาร์กก็ได้อะถ้าพี่ไปซ้าย เฮ้ยขอบวงพอดีเลย ยิงใครว่ายิงหมดเหรอ
เปล่ามันไม่กล้ายิงผมหรอก
น่าจะได้เกมสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย
แม่ถึงเวลานอนแล้วล่ะ
อืม
ใช่
และแล้วเธอก็ทิ้งไป ทิ้งฉันไว้อยู่กับพี่เดีย แต่พี่เดียก็ไปเหมือนกัน
ใช่พี่ก็ไป
แล้วฉันจะอยู่อย่างไร
อยู่เหมือนเดิมหมดอยู่กับเมียเหมือนเดิมหมด
เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวนะทำไ
ลองไปลองมาไอ้เหี้ยระเบิด
อ่า
มอยู่กับเมียต้องเฮี้ยด้วยอ่ะ
หลุดมือ ไม่ เหี้ยระเบิดหลุดมือ
อ๋อแล้วไป
เกือบ ดีนะไม่วิ่งเข้าไปเหี้ยเอ้ย
ตกใจหมดพอบอกอยู่กับเมียแล้วเฮี้ยเอ้ยขึ้นมาดิ ใจคอไม่ค่อยดีเนี่ย
และแล้วขอบฟ้าก็เริ่มจะมืดมิด ทำคอนเทนต์แม่งเลย
อะไรอะ
M16
นั่น
สาม
ไม่ต้องเผาสามด้วยอ่ะ
ไม่ต้องเอาก็ได้ทั้งนั้นนะ อย่าไปใช้มันเลย
<laughs>
ถ้าผมไม่ถือปืนเลยได้ไหมถือแต่ระเบิดอย่างเดียวเลย
ได้ ได้
ระเบิด
ก็ไม่มีกฎข้อห้ามหรอกมันจะเขวี้ยงทันไหมตอนนั้นเอง
ระเบิด ระเบิดล้วนเลย30 ลูก
โอ้ อืม เอาแบ่งผมสักลูกบ้างนะเมื่อกี้ระเบิดผมหลุดมือไปแล้ว
<laughs> ถ้าจะมีให้ครบ30ลูกนี่ต้องเสกอะ เสกอย่างเดียว
เสกสรร
แอดมินนี่แหละ ใช้คำสั่งแอดมิน เอ้ยใครทิ้งเกตไว้เอามา เราไม่มีปืนเลย มาตัวเปล่าๆ
อ้าว
เยอะแยะ
พี่ฟาร์มแล้วเหรอตรงเนี้ย
ตรงไหนอะ
ตรงนี้แหละ
ไม่ตรงนั้นพี่ชาวเขา
นั่นแหละพี่ชาวนั่นแหละฟาร์ม
มีสไนไหมพี่แถวนี้
ไม่มีเลย
นี่ครับ
ไม่มีเลยเลย
อืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเหรอพี่ผมได้ยิง กระสุนเยอะ
เอ้ยเอาว่ะเอ้ย
กระสุนผมเยอะ
มีอยู่ไงล่ะ
คำนวณไว้แล้วไง
ไอขอ sniper สักกระบอก
วิ่งมาอย่างมั่นใจโอ้โห MK นี่ไงพี่ sniper
ไหนเอ่ยว้ายของดีเอามา MK
อีกคูณสองเลย
ได้ MK แล้ว
ได้คุณเลยอะพี่
คูณสี่
แล้วต่อไปเราก็เตรียมระวังคนให้ดีเลย
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบ้านหลังบนเร็ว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 เข้าวงขึ้นบ้านหลังบน
เฮ้ยเดี๋ยว ลูกเจ็ดหยิบมาหมดแล้วเหรอในกล่อง
ไม่หมดหรอก
ผมไม่ได้ใช้อ่ะ
กระเป๋าเต็ม
ไม่มีแล้วในกล่องไม่มีแล้วลูกเจ็ด
กระสุน400 นัดอะเอาดิ
มีลูกเจ็ดอยู่150เอง ไม่เป็นไรยังเล่นได้
อาชูโวอาชูวาวอาลูมาเล
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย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 
อย่า
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าอย่าอย่าเก็บหมดเลยเก็บหมดเลยไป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 
อุ้ย อื มแล้วก็ลั่นเลยเนี่ย
ไป ทำไมอ่ะ
ไม่มีสโมกสมาร์กอะไรเลย
ข้างล่างนี่มีอะไรบ้าง
มีของแหละ แต่ไม่รู้มีคนหรือเปล่า ตรงนี้ฟาร์มได้อยู่พี่มาดีเข้าวงพอดีพี่มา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 พี่
มันมี
ไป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 
ของเยอะเปล่า
ก็นิดหน่อยพอได้ปากหอมคอ หอมที่อื่นก็ได้นะ
มาถึงปากถึงคอแล้ว จะไปตรงไหนต่อ
อืม <chuckles> ถึงไหนนะ
เฮ้ยเกาะสามเจ๋ง
เฮ้ยเห็นว่าคนวิ่งกลางถนนโล่งๆเลย
เฮ้ยบนเขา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 
ถอยเลย
เอาไหนพี่
ข้างหลังมดมดมดข้างหลังข้างหลัง
โอเคโอเคโอเคอ๋อโอเคโอเคเห็นละ นี่นี่นี่
ถอนเลยถอนเลย
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ข้างหลังก็มีข้างหน้าก็เจอ
เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวถ้าเราเปิดจุดแล้วหลังจะเอาไงกับเราเนี่ย
เฮ้ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงม็อบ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 อย่ายิง
มันมองอยู่มันมองอยู่ เหมือนมันเห็นเราเลยว่ะ
ม็อบ
มันระแวงอยู่
ม็อบนิ่งๆม็อบนิ่งๆลงมา
เหมือนมันเห็นเรา
ลงมาอย่าให้มันเห็น
ตอนนี้มันไม่เห็นพี่
มดดูหลังสักคน
ดูอยู่พี่
ตอนนี้เราเห็นมันมันไม่เห็นเรา เราดูวงก่อนไหมหรือว่าไง มันระแวงทางเรานะตอนเนี้ย
ใช่มันต้องไปที่อื่น มันต้องไปที่อื่นก่อน
มันดูคนอื่น ดูดิวิ่งไม่สนหาเหวอะไรเลยอะ
คนไหนวะ
วิ่งอยู่มานี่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  เห็นปะเนี่ยเห็นปะโดดอยู่
เห็นแล้ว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 
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
โอเคโอเค
ปล่อยมันให้มันไปปะทะ
ถ้ามันมาหน้าผมผมยิงเลยนะ
ให้มันไปปะทะให้มันไปปะทะถ้ามันไม่เห็น ให้มันไปปะทะเลย
โหน่ายิงจัด แต่มันจะเห็นเลยมันโล่งมากเลย
มันมีโอกาสเห็นผมมากเลยตอนเนี้ยเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมันผลวะ
เพื่อนกำลังตามมายิงเพื่อนมันได้ไหม
อย่าพึ่ง กี่ตัว
โอ้โหบนเขามีอีกบนเขากำลังวิ่งลงมา พี่เดียระวังพี่
ไม่พี่อยู่ที่โล่งเมื่อกี้พี่ขอเข้าพงหญ้า
เออ โอเคโอเค เพื่อนมันกำลังลงมาตามมาหมดแล้ว สามตัว
นั่นแหละให้มันไปหาเสียงปืนก่อน พอตำแหน่งละ
อีกตัว
อ่า
โอเค
หนึ่งกำลังลงมา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อีกตัวหนึ่งกำลังลงมาวิ่งมาแล้ว
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้
นี่ไงเห็นปะ
นั่นนะ
อ๋อไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วจากเขามาร์คส้ม
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
ซ้ายมือซ้ายมือกำลังวิ่งมาเห็นปะ
เห็นแล้วมาร์คฟ้า
ให้มันไปโดนกันก่อนให้มันไปโดนกันก่อน
มาร์คฟ้าวิ่งผ่านไปละ วิ่งไปยิงไก่ตีนน
เหี้ยวิ่งไม่สนเหี่ยวเลย
หนึ่งตัวใช่ไหม
ใช่พี่
ตอนนี้ซ้ายน่าจะโล่งแล้วมั้ง
ใช่ซ้ายไม่มีแล้วผมดูอยู่
โอเควงไปซ้ายเราถอนได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไกลๆอีกตัวหนึ่งเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วหิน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  หินมาร์คส้มมีอยู่ตัวนึงนะ
เราค่อยๆถอยขึ้นเขาไปได้ไหม
ได้เรากลับไปขึ้นเขาได้
หึ
ไป
ไปมด
ขึ้นเขาไหนพี่
ไปเลย
เขาที่มันมาไงเขาที่มันมาไง
ใช่ เขารักกัน แล้วใครรักกู
ไม่มีเศร้าอ่ะ ชักปลักดีกว่า
<laughs>
<laughs>
โหแม่งอย่างโล่งอ่ะ
ใช
เอ้ย
่
แล้วมันยืนนิ่งๆเลยอ่ะพี่มันทำอะไรไม่รู้อ่ะมันดูดิ
จะเอาเหรอจะเอาปะล่ะ
เห็นว่ามันยืนนิ่งๆเลยเมื่อกี้
อ่ะ
มัน
โอเคแล้ว
ถ้าจะ
ขยับแล้ว
แล้วแล้ว
เอา
มันวิ่งลงมาแล้ววิ่งมาตรงนี้แล้ว ตรงนี้ตรงนี้เห็นแล้วพี่โล่งๆเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว ดูตามอยู่ มันอ้อมเข้าวงอีกทาง
มันไฟกันหมดแล้วเนี่ย
ใช่มันชนะแล้วมันเลยอ้อมเข้าวงไง
เฮ้ยเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวขาวไอ้ตัวขาว
ตัวขาวโดดดึงดึงดึงนะ โหน่ายิงมากเลยพี่ตัวขาวอ่ะเฮ้ยนอนด้วยตัวขาวอ่ะยิงได้ปะ
เอ้ยเอาเลยเอาเลยมันยิงเรามันยิงเรามีคนยิงเราเอาเลยเอาเลยมันยิงเราละ
นอนอยู่หลังหินหลังหิน
ตรงไหนตรงไหน
มันหลบแล้วอ่ะ ผมมีคนเห็นคนอื่นนะดิมันไม่ได้เห็นผมอ่ะ
เห็นไหม กิวลี่มอไซค์ลงมาแล้วพี่เชามอไซค์มาสั่งพี่
เฮ้ยมอไซค์มาหาโอเคพี่ โอเคเตรียมรับพี่ ผมช่วยพี่เชา
ทุกคนลงมาอ่ะมอไซค์หมดเลย
เออเออ มองทางพี่เชาไว้ ผม cover ทางไกลอยู่
พี่หมอบอยู่ในพงหญ้า เควงไม่ไกลเราไปพร้อมวงได้อยู่ มันชาร์จเหรอ
อยู่เนินนี้พี่
ไม่ได้มันอยู่หลังเนินยิงไม่ได้
mark ดิ mark ดิ
มาฟ้าเลยมาฟ้าเลยชัวร์ชัวร์
มาฟ้ามาฟ้า มดยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยย้วยมันขึ้นข้ามเนินไป
เฮ้ยระเบิดไอ้เหี้ยเอ้ย มีคนขึ้นมาหาผมอีก
ยิงแล้ว ยิงแล้วถอย ถอยลงมาถอยลงมาให้มันข้ามมาเราจะได้
มีคนมาชิดผมเต็มเลยพี่ มาช่วยผมหน่อยดิ
เอา
ผมติดไฟว่ะ
คานมาได้ไหม
อืม
ไม่ได้แล้วพี่พี่เล่นเลย
เออ เอ้ยวิเชาอยู่บนเนิน
อุ้ย
มันมาเอาเลยอ่ะ
ชุดชมพูพี่
อยู่ตรงนี้ตั้งนานอ่ะ
กำลังจะยิงผม
อือหือ
มันมาเอาเลยอ่ะ
<sighs>
037